สวัสดีครับ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป มาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสาม รัฐบาลเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังให้แล้วครับ พันห้าร้อย จะเริ่มใช้ได้ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของทุกวันนะครับ วิธีตรวจเช็คว่าเงินเข้าแล้วครับ ก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอก็จะเป็นแบบ ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ ก็จะหน้าตาแอปเป๋าตังจะเป็นอย่างนี้หลังจากกดเข้าแอปเป๋าตังแล้ว วิธีเช็คว่าเงินเข้าแล้วก็กดที่ G Wallet ครับ พอกดที่ G Wallet ทีหนึ่งก็จะเป็นแบบรูปกลาง ท่านก็กดแถบเมนูคนละครึ่งดูครับ ก็จะเป็นแบบรูปที่สามทางด้านนี้ตามลูกศรนะครับ ก็จะเห็นวงเงินสิทธิ์คนละครึ่งพันห้า เข้าแล้วนะครับ แต่หน้าจอยังไม่ให้กดใช้สิทธิ์เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงหกโมงเช้าแต่ถ้าหกโมงเช้าหน้าจอจะเปลี่ยนไปตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นกดใช้สิทธิ์นะครับ เอาพันห้ารัฐบาลเติมให้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าคนละครึ่งเฟสสามพร้อมใช้แล้วนะครับ หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มของทุกวันจึงจะใช้ได้ครับ สวัสดีครับ